สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็จะไปเบิ้งบรรยากาศครับผม ตอนที่ไปส่งรถอยู่ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมยังจำได้อยู่นะครับรถคันนี้เนาะที่ผมไปส่งให้ลูกค้า 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมแล้วลูกค้าบอกว่า มันยาวโพดมันใหญ่โพดครับมันเลี้ยวเข้าซอยกับเลี้ยวเข้าโรงเรียนยาก เลยมาขอเปลี่ยนเป็นรถ แอร์ยาว7 เมตรครับผมกับสีเดียวกันนี่แหละครับผม ก็สิไปเปลี่ยนให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสีได้ครับผมรถคันนี้คันแรกที่เอาไปส่งเนี่ยเพิ่นสีได้หลายเพิ่นมักหลายเพิ่นว่ามันงาม เสียอย่างเดียว มันเข้าซอยกับเข้าโรงเรียนยากครับผมเพราะว่ารถหมู่พวกรุ่นอื่นเพิ่นก็ยาวบ่เกิน7 เมตร จำเป็นต้องได้มาเปลี่ยนเอารถ คัน7 เมตรไปนะครับแต่ว่าเพิ่นได้เงินคืนนะครับผมเพิ่นได้เงินคืนอยู่ 25,000ครับเพราะว่าผมขายคันนั้นให้เพิ่น240,000คันนี้ผมขายเพิ่น215,000 บาทเพิ่นได้เงินทอนไป25,000ครับผม
เบิ่งบรรยากาศเพิ่นนะ
เบิ่งบรรยากาศเพิ่นนะ
เพิ่นมัก
เพิ่นมากมักเพิ่นเทิงยิ้มเทิงหัวเทิงยกโป้เพิ่นอ่อนซ้อนหลายมันงามครับผมงามอีหลีครับรถคันนี้คันแรกที่ผมเอาไปส่งเบิ่งข้างในครับผมเบิ่งบรรยากาศไปนำเห็นบ่ ผมก็อ่อนซ้อนนำเพิ่นผมเลยดีใจครับเห็นเพิ่นมักเพิ่นสอบเนาะ เฮาก็ดีใจนะครับผมเวลาเฮาไปส่งรถให้ลูกค้าลูกค้ามักเฮาก็ดีใจเนาะ เอาครับผมในเมื่อ วัตถุประสงค์ของเพิ่นต้องการคันสั้น เพื่อจะอำนวยความสะดวกของเจ้าของขับไปขับมาเพื่อไปส่งนักเรียนเข้าซอกเข้าซอยง่ายๆ ต้องได้เปลี่ยนให้เพิ่นครับผมมาอยู่ดูบรรยากาศเลยครับผม นี่เลยครับผมเป็นรถคันนี้นะครับผมที่ลูกค้า มาขอเปลี่ยนครับผมและลูกค้าได้เงินขึ้นไป 25,000 บาทนะครับผม คันนี้เป็นรถแอร์ครับความยาวอยู่ประมาณ7 เมตรหน่อยๆครับผม สภาพพร้อมใช้งานเหมือนกันครับแต่ว่าไม่สวยเท่าคันแรกที่เอาไปส่งครับไม่สวยเท่าคันพัดลมนะครับผม คันนี้เป็นแอร์แขวนครับเป็นแอร์แยกแอร์แขวน ยี่ห้อรถเป็น Hino KM นะครับ ยี่ห้อรถเป็น Hino KM แต่ว่าเครื่องเป็นของ Isuzu นะครับผม คือเราเช็คความพร้อมให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้คือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย นะครับ แล้วก็ เช็คแอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แอร์เย็นไหมเปิดประตูหน่อย จะจัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับจัดส่งพรุ่งนี้เช้า บ่ต้องขี่รถนำกันไปเลยไปรถบัสนำกันไปเลยจังได๋สิได้ขับรถบัสมาอีกแล้วมันมาน่ะ
เยอะบ่ได้ยากเจ้าแล้วสิฮ้อน
ครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นเป็นที่เรียบร้อยเช็คแอร์เติมน้ำยาแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับถามเด็กได้ครับ
แอร์เย็นฉ่ำแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำแล้ว มีพัดลมให้ด้วยอันนี้เป็นประตูฉุกเฉินนะครับผม ก็พรุ่งนี้ปลายทางอำเภอนางรองเหมือนเดิมครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีพัดลมเสริมให้ด้วย พ่อจะนั่งทำไมลูกเย็นดีไหมลูกเย็นไหม ก็นั่งได้น้อยกว่าคันที่แล้วคันก่อนที่เอาไปส่งนะครับ เพราะว่าน่าจะนั่งทั้งหมดก็ด้านหลังก็1 2 3ประมาณ4 5 6คนนะครับด้านหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ก็นั่งได้ประมาณ30คนนะครับคันนี้ เรียบร้อยหมดแล้วครับแอร์ก็พร้อมแล้ว ครับผม ก็ ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ ก็สรุปว่าปิดการขาย รถบัส7 เมตรแอร์คันนี้เป็นทางการนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ครับ